สวัสดีค่ะ วันนี้มาเช็คระบบ ไฟระบบ พัดลมนะคะ ก่อนลงไก่นะคะ มาเตรียมความพร้อมนะคะว่า มีอะไรต้องแก้ไขบ้างนะคะ วันนี้ นะคะวันนี้ระบบ ก่อนเลี้ยงก่อนลงไก่นะคะ วันนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะคะลมแรงมากเลยเนาะ ระบบฟาร์มไก่นะคะ ดูนะคะ มาเช็คระบบนะคะ ก็ มืดหน่อยนะคะ ดูนะคะ วันนี้แดดออกแต่ลมแรงฝนจะตกแน่เลยค่ะ เช็คระบบฟาร์มนะคะ วันนี้มาทำงานวันอาทิตย์ก็ไม่หยุดค่ะ ดูนะคะว่าอะไร บ้างนะคะลองเช็คดูนะคะว่า มีไหมเตรียมความพร้อมนะคะ วันที่ 10นี้ลงไก่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ดูในเล้าเนาะ ก็โอเคนะคะ ก็เช็ค ก็ ระบบฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเล้ากันนะคะ ก็จะพาไปดูเช็คระบบในเล้านะคะ ว่าระบบไฟระบบอะไรเสียบ้างนะคะ เพราะว่าเช็คความพร้อมที่จะลงไก่วันที่ 10 นี้นะคะ ก็ไปดูนะคะ นะคะ ว่า ตรงไหนเรียบร้อยไม่เรียบร้อยตรงไหนนะคะ ก็มาเช็คดู เลี้ยงไก่ นะคะของ อาชีพเกษตรกร ดูนะคะ มาดูเช็คดูนะคะว่า อะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้ที่ใส่อาหารนะคะ แล้วก็เป็นลายอาหารไก่นะคะ อันนี้ ไว้ให้ไก่กินอาหารนะคะ อันนี้เป็น ก็มาเช็คระบบดูนะคะว่าพร้อมไหม ดูนะคะ ก็ ทำผ้าม่านติดผ้าม่านไปแล้วนะคะ เพื่อจะช่วยให้เลี้ยงไก่มันโตขึ้นนะคะ เมื่อรอบที่แล้วไก่โตไม่เท่ากัน ก็เลยทำระบบม่านให้บัง ทำ บังลมไว้อะค่ะ ก็โอเคนะคะ ก็เล้านี้นะคะ ลงไก่ 20,000 กว่าตัวนะคะ คอกนี้นะคะ ก็วันที่ 10 นี้ก็จะลงไก่แล้วนะคะ ก็มาเช็คความพร้อมลุงแกบว่าลุงแกบเรียบร้อยไหม ดูน้ำนะคะ ระบบน้ำ เดินไปดูหน้าเพจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ เลี้ยงไก่ โอเคค่ะช่างทำเรียบร้อย แกบก็แพงมากเลยค่ะตอนนี้ราคาสูงมากเลยนะคะเพราะว่าฟาร์มไก่ต้องใช้แกบ ราคาต้นทุนสูงมากเลยค่ะตอนนี้ ดูนะคะฟาร์มพร้อม ก็วันที่10นี้ก็จะลงไก่แล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็เรียบร้อยอันนี้เป็นมอเตอร์นะคะมอเตอร์รายอาหาร ก็เรียบร้อยดีค่ะ สายเซนเซอร์ โอเคค่ะ มาดู หลังนี้บรรจุได้20,000 กว่าตัวนะคะไก่ รอบนี้พักเล้านานไปนะคะเพราะว่าปกติพักเล้าไม่กี่วันก็ลงไก่รอบนี้เป็นเดือนค่ะ ก็เลี้ยงไก่ ดูนะคะก็เรียบร้อยก็พร้อมที่จะลงไก่ได้แล้วค่ะวันที่10นี้เตรียมพร้อมนะคะวันที่10ก็จะลงไก่แล้ว เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากปรึกษาในการเลี้ยงไก่หรือว่าอะไรนะเกี่ยวกับไก่หรือเกี่ยวกับฟาร์มก็ปรึกษาได้นะคะ พัดลมก็เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามาเปลี่ยนสายพานอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นี่นะคะ ก็เรียบร้อยทุกอย่าง ก็พร้อมที่จะลงไก่ ไอ้นี้เป็นตัวจ่ายอาหารลงมา ก็มาอาหารจากถังใหญ่ ลงตรงถังเล็กนี้ให้ไก่นะคะ ถังนี้ก็ไก่ก็ประมาณสัก10 วันก็จะได้กินกับไอ้นี้ได้นะคะ ไอ้ตัวนี้ไว้กกไก่นะคะ เป็นฮีเตอร์ไว้ทำความร้อนให้ไก่เวลาลูกไก่มาใหม่ๆนะคะ ตัวนี้ใช้กกไก่ค่ะ ก็ดูถังแก๊สอะไรนะคะ ก็พร้อมที่จะทำงาน ก็ไลฟ์สดเพิ่งฝึกนะคะ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ ก็ กำลังฝึกทำนะคะ ก็นะคะ ก็วันนี้มาตรวจฟาร์มพร้อมดูว่าพร้อมที่จะลงไก่ไหม ก็เรียบร้อยดี ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ที่จะลงไก่วันที่10นี้ ไก่ก็ ประมาณ2 เดือนนะคะ ถึงจะได้จับได้ ประมาณ30 กว่าวันนะคะ ที่จะจับ ต่อรุ่นนะคะ ลมแรงนะคะ วันนี้ลมจะฝนจะตกเนาะ ลมแรงมาก มาดู ลมแรงจริงๆค่ะ อันนี้เป็นระบบตู้นะคะ ตู้ควบคุมนะคะ นะคะ ระบบตู้ควบคุมการเลี้ยงไก่ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ก็ใครมีที่มีอะไรที่สนใจที่จะเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงได้นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ เป็นอาชีพที่ทำรายได้ได้อยู่ นี่นะคะแต่การเลี้ยงไก่ถ้าทำฟาร์มไก่นะคะแนะนำอย่าใกล้บ้าน คนอย่าใกล้ชุมชนนะคะเพราะว่ามันจะมีปัญหาได้นะคะ ต้องเลี้ยงที่ไม่ใกล้ชุมชนบ้านคนนะคะ ก็เข้ามาคุยเล่นได้นะคะเข้ามาคุยกันได้มาสอบถามได้นะคะ ต้องเลี้ยงแบบที่แบบไกลบ้านคนจริงๆค่ะอยู่ในชุมชนไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะมีกลิ่นเหม็น เลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงไก่ อันนี้เป็นระบบไก่เนื้อนะคะไม่ได้ไก่ไข่นะคะ เป็นระบบ auto feed ค่ะ ก็ใบพัดลมก็ขนาด50นิ้วนะคะ ขนาด50นิ้ว
น่าจะหายอะไร ส่วนหายไปอันนึง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็มาคุยกันได้นะคะ
ไปเอาผ้าห่มมากางก่อน
วันนี้ฝนจะตกนะคะ
ซักอยู่ในหมู่บ้าน หมด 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 กินก็ได้แถว
ลมแรงค่ะลมแรงมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะก็จะไลฟ์ขายของนะคะเอาขนมมาขายนะคะ มี ผ้ามีขนม เข้ามาอุดหนุนด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องมาลงไก่ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็เข้ามาคุยได้นะคะมาสอบถามได้ แต่ว่าเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะเพราะจะเอาสินค้ามาขายมาจะขายขนม เอาขนมมาขายค่ะ มีพวกปลาหมึกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีพวกผ้าถุง ก็ช่วยเข้ามาด้วยนะคะ ต้นไผ่ต้นนี้นะคะ อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่า หนาวค่ะ ลมแรง กอไผ่ คืนนี้นะคะจะไลฟ์บอกแนวทางนะคะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางให้นะคะเผื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ คืนนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ก็พบกันได้ค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะดู ฝนจะตก นี่น้ำมันเพิ่งลงไปนะคะ เป็นน้ำท่วมนะคะ น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ถ้าจะเลี้ยงไก่ทำฟาร์มไก่จริงก็ไม่แนะนำใกล้บ้านคนหรือที่ชุมชนแออัดนะคะ เพราะว่า มันเป็นที่ที่มันเป็น คือมันมีกลิ่นเหม็นแล้วก็ มันทำให้เขาเดือดร้อนแล้วก็มันจะไม่ผ่าน ก็จะมีชาวบ้านทำให้ร้อง ไปร้องเรียนเราได้นะคะ เราก็เลยต้องถ้าใครอยากเลี้ยงไก่ก็ต้องเลี้ยงแบบที่ที่ ห่างบ้านคนห่างที่ชุมชน เดี๋ยววันที่ 12นะคะ ก็จะไป ยะลาค่ะ เพราะว่ามีคนบริจาคช่วย น้ำท่วมมา ก็จะซื้อน้ำ ซื้ออาหารแห้ง เอาไป ช่วยพี่น้อง ชาวยะลาค่ะ เพราะว่าหนูไปอยู่ที่นั่นที่โกตาบูรูมาก็ ไปอยู่แล้วเขาช่วยเหลือเรามา เรายามลำบากเราก็ เขายังช่วยเหลือเราเลย เขาลำบากเราก็ต้องไปช่วยเหลือเหมือนกันค่ะ ก็วันที่2นี้ก็จะเดินทางนะคะ เอา น้ำนะคะ ซื้อน้ำ ซื้ออาหารแห้ง ของที่จำเป็นที่เขาต้องการที่ ใช้อะค่ะ ก็นัดขอบคุณนะคะที่ คนที่ร่วมบริจาคมา ทุกบาททุกสตางค์ นัดจะซื้อของไปให้ เขาหมดเลยค่ะ ไม่หักค่าใช้จ่าย ไม่หักค่าน้ำมัน ก็ใครจะร่วมก็ร่วมมาได้อีกนะคะ ก็เดี๋ยววันที่เดินทางไปก็จะเก็บภาพให้ดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของนัดด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ก็ปีนี้ท่วมเยอะค่ะ ยะลาปัตตานีนราธิวาสท่วมเยอะมาก ในท่วมเยอะมากกว่าทุกๆปี ความช่วยเหลือ ก็ มีหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือกันแล้ว แต่มันก็ไม่เพียงพอ เพราะว่ามันเยอะ ก็เดี๋ยวกลางเดือนนี้นะคะ นัดจะเอาของมาขาย ก็ฝาก ติดตาม ฝากอุดหนุนนัดด้วยนะคะ ดูนะคะ วันนี้มานั่งรอ ดูเช็คให้ช่างเช็ค ระบบไฟให้อีกทีนะคะ เพราะว่าเรียบร้อยไหม ไผ่ต้นนี้นะคะ ก็ออกหน่อเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มันแก่แล้ว ก็คืนนี้นะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ ไลฟ์สด 2 ทุ่มนะคะ ก็จะบอกแนวทางตัวเลขให้นะคะ เผื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน แล้วก็มีแจกธูปของตาพานค่ะ มีธูปแจกให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ลมดีมากเลยค่ะ แบบ ธรรมชาติ ดูนะคะ ลม โอ้โห ฝนจะตกแล้วค่ะ ดูนะคะ อันนี้รอยน้ำท่วมนะคะ น้ำ ตกใจหมดเลยค่ะ ลมแรง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ เป็นงานเสริมที่ อยากทำดูค่ะว่า ก็ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน2 ทุ่มค่ะ ก็จะไลฟ์สดบอกแนวทางแล้วก็ ให้ธูป ของตาพาดค่ะ จะแจกฟรีค่ะ วันที่ 12 นี้เจอกันได้นะคะ ที่ยะลานะคะอำเภอยะลา ก็จะเอาของไปแจกผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รอบ